ครับก็สวัสดีด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel StartToFinish นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการสร้างไฟล์ ISO นะครับด้วยโปรแกรม Power ISO นะครับวิธีการสร้างไฟล์นะครับก็คือให้เราเปิดนะครับไฟล์ที่เราต้องการที่จะสร้างเนี่ย นะครับมานะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลุมข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในไฟล์นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวโปรแกรมตัวนี้คือโปรแกรม Acronis นะครับ ซึ่งเหมาะกับการ backup ข้อมูล Windows นะครับ หรือการ Recovery Windows นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะสร้างไฟล์ ISO มานะครับ เพื่อไปบูตใส่แฟลชไดรฟ์หรือบูตใส่ DVD อีกทีนึงนะครับสำหรับวิธีการสร้างไฟล์เนี่ยก็คือให้เราคลุมข้อมูลนะทั้งหมดนะครับ จากนั้นคลิกขวาครับ เลือกที่ Power ISO ครับ แล้วก็มาเลือกที่ Add to Image File นะครับ เมื่อเรา กด Add to Image File ขึ้นมานะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยจะถามนะครับว่าเราต้องการที่จะเซฟเป็นไฟล์นามสกุลแบบไหนนะครับ ในที่นี้นะครับให้เราเลือก เป็น ISO นะครับ จากนั้นกด ปุ่มโอเคนะครับ เมื่อตัวโปรแกรมเนี่ยสร้างไฟล์ ISO เสร็จนะครับ ตัวไฟล์ ISO เนี่ยจะไปอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราคลุมครั้งแรกนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเอาไฟล์ตัวนี้นะครับ ไปทำเป็นไฟล์บูตได้นะครับ